กับเกม Roblox map รถไฟอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมน่าจะอยู่ที่สถานีนครสวรรค์บ้านใครอยู่ที่นี่คอมเมนต์มาด้วยนะ บ้านผมอยู่หาดใหญ่อะ <laughs> อยากมีกับเขามั่ง แต่เกมรถไฟหาดใหญ่ก็มีนะ โอ้มีประแจด้วย ผมเป็นหนึ่งคนที่ชอบเล่นรถไฟ ผมชอบรถไฟมากเลยอะตามจริง นี่เขาสปอยรถไฟยังไงวะ ตรงเนี้ย ขับดิรออะไร ขับฝั่งนี้ใช่ไหม เดี๋ยว โอ้ดังกว่านะ หนึ่งเก้าหกหก รถไฟไทยช้าจังดูดิ เดี๋ยวมาถัดไปที่จะเล่นก็คือรถไฟไทยท้องถิ่นนะ ดูดิ นี่ไงรถไฟโอเคก็ไม่รู้ รถไฟไทยถ้ารถแบบรถไฟไทยท้องถิ่น จะไปต่อที่แบบแบบอะไรวะ แบบแบบแบบอะไรวะ คิดชื่อไม่ออกทุกคน แบบ แบบหลังสวนทางรถไฟสายกลาง แต่ตอนนี้เล่นหลังสวนทุกคน ตรงนี้พอไหม แล้วยังไงต่อ ไม่ให้เห็นเหมือนกันเลยพุ่งค่ะ ถือว่ารายละเอียดรถไฟเขาก็ทำได้ไม่ดีเลยนะหยอกก็ดีอยู่นะ เขาก็ทำได้อยู่แต่มันไม่ค่อยสวยนะถ้าผมว่าจากที่ผมเล่นมาผมคิดว่ารถไฟที่สวยที่สุดที่ผมเคยเล่นในแบบพวกนี้นะหลังสวน สวยสุด หลังสวนเป็นแบบที่ผมคิดว่าสวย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 รถไฟ สวยสุดหลังสวนคิดเหมือนผมมั่ง เออเออนวลนี่ว่ะ เรียบร้อยรถไฟตกราง ข้างหน้า ข้างหน้า เอารถไฟไปถึงข้างหน้ากันดีกว่า ไม่ไปไม่ได้ ตกจริงๆเลยว่ะ เอ๊ะ โอ้โห รายละเอียดใช้ได้ดีเลย เอาเป็นว่าแบบนี้ไม่ผ่านนะสำหรับผมเลือก ปรับปรุงแมปด้วยนะครับใครที่มาเห็นนะ ว่าแต่เนี้ยอะไรเห็นเห็นมีกับทุกแมปเลย เอาใช้ไม่ได้ เอาละควรปรับปรุงมากเลยแบบนี้ ใช้ไม่ได้เรื่อง ผมว่านะใช้ไม่ได้เรื่อง บางส่วนกับรถไฟไทยท้องถิ่นยังดีกว่าอีก ไม่ได้ว่านะมันใช้ไม่ได้เรื่องจริงอะแบบนี้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไม่ได้เรื่องอีกหนึ่ง รถไฟไทยท้องถิ่นยังดีกว่าอีกดู แต่เลี้ยงไฟมันต้องตกรางให้มันเจอเนี่ย เดี๋ยวถ้าสับรางกลับจะตกไหม น่าจะไม่ตกนะสับรางกลับ ตกไหม อ่ะสับรางกลับก็ตกอยู่ที่ กากมันนี่ใช้ไม่ได้ อย่าไปหาเล่น นะไม่ดีอะทุกคน ฮะ เป็นแบบที่เรียกง่ายๆเป็นแบบแมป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 ที่ง่ายๆว่าไม่สนุกเลย แบบแบบนี้อย่าไปหาเล่นนะมันไม่สนุก ก็แต่นี่คือแหละ อืม อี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  ตึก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  สกิเกมสกิเกม ถือปืนนะ เดี๋ยวรีเซ็ตหน่อยเพื่อนผมขอตาม แกะ ขอตัวแบกอะ เอาเปลี่ยนเส้นทางเพิ่มแล้ว มันประกาศที่จะ อ่านไม่ออกขี้เกียจอ่าน มาคุย มาเตือนสติเพื่อนกัน จบ อยากเข้ามาแปลกๆเนี่ย ให้อย่ารำคาญเสียงนกหวีดนะขอจะบอกฟัง อะไรวะ นี่ตั๋วรถไฟ การรถไฟแห่งประเทศไทยตั๋วรถไฟ รีเซ็ต จบ รีเซ็ตดีถูก อะไรนะถุงเงินเล่นปลูกผัก เออปลูกสวนใช่ไหม ได้ ได้ ผมขอตัดตอนออกแบบไปเข้าปลูกสวนนะครับทุกคนว่าผมมาชวน ได้เข้าปลูกสวนไปแล้วนะครับ เอ้ยใครเคยทำบั๊กนี้มั่งรีบวางเมล็ดเลย เดี๋ยวเราเก็บก่อน หน้าจอขาวหน้าจอแหงสู้ๆเลย มันก็เลยผุดออกมาอืม โอเคมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรขายอ่ะ อะไรขายวะ อืม ซื้อไปแล้ว กดปิดนะครับ ดูหน่อยมีอะไรมาขายไหม สปริงเกอร์ ไม่ค่ะ ไม่เจออะไรเลยอะไรขอแมว อืมแมวหาย แมวหาย แมวหาย ตามจริงผมมีแมวนะผมไม่อยากให้เพื่อน บอกไปแล้วอย่ามาตื้ออีกอ่ะ ไอ้เรื่องนะบูบาว่าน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 า นี่แม่ผม ไปไปอยู่ที่ไปอย่าเพิ่งเห็น อยากได้แมวนักใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ไอ้กระต่ายเหรอวะ มีเมล็ดอะไรขายมั่ง อยากได้เมล็ดมูลเมลอนนะ เฮ้ยอีกนาน ว่าแต่เพื่อนยังอยู่ไหม โอเคฟุกยังเนี่ยอ่ะเบอร์บอกชื่อเพื่อน เอาดีดาดาบูแล วาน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 า อืมดูอะไรเนี่ย บ้านที่บ้านผมในเกมมีศาลาสุขใจได้ไม่ใช่ดิบ้านสุขไอ้ทำบ้านไว้ด้วยในเกมเนี่ย บ้าน เอามาดูทีวีว่าแต่มันมาไงวะ หืมต้นไม้มันใหญ่ทะลุมาเลยไอ้แมวแมว แมว แมวแมวครับ อะอะไรเนี่ย หมาคุณมาเล่นหรือ ไปขายก่อน โอ้ อยู่ดีๆก็ได้ต้นแอปเปิลเฉย พูดไม่ง่ายวะ หนูสวนรกบ้านมากเลย ใครผมมีคำถามใครอยากให้ผม ลบสวนนี้ทั้งหมดแต่เหลือไว้แค่ต้นมะม่วงกับไปศาลาสุขใจแล้วก็ต้นใบต้นนั้นที่ผมไม่บอกอ่ะอยากให้ลบบอกนะ ผมน่าจะลบแน่แต่ต้องกดไลค์กดติดตาม อืม ปลูกสวน นี่คือผมนะไปหานะนะถ้าอยากแอดอะ แอดหาชื่อเองนะให้ดูแค่นี้พอที่เหลือเอาเองอะ เอ้ายังไงก็เห็นอยู่แล้วให้ดูชื่อนี่ตัวผมเป็นแบบนี้ ตัวละครยกมือขึ้น จุดความลับปีศาจ โอเค